มายัง
นะครับตัวแดงเลยครับ หมายที่สามตัวที่สองครับ ของลาพาร่า
มาเป็นเสามาอีกแล้วครับ
ใกล้เคียงกับแปดเมื่อกี้อ่ะ
ระวังมันขูดสายเอ็นขูดปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
ใจเย็นมากเลยเนี่ย น่าจะโหด
ตัวจริงครับ
เฟืองแตกวันนี้ครับลาบาร่า
มาขอลง YouTube บ้างไม่ได้เหรอ
จัดไป
เดี๋ยวก่อนครับเยอะไปก่อน
ขายได้เลยใช่ไหม
อืมอืม
ไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหม
อย่าเพิ่งเลื่อนก่อน
เออเดี๋ยวกูเดินเข้าหา อีกนาน เฮ้ยพี่
มา
กับโปรตั้มช่างภาพ เอาครับ ในชอเอาเองครับ ไม้นี้ในชอได้ตีไว้ ใหญ่มากครับ เป็นเสาอะไอ้ต้นตัวเนี้ย
เฮ้ยไม่เข้าปากมาแล้ว
เฮ้ย ดูให้ดี โดนปากเปล่า เบาครับในชอเบาครับ หัวนะครับพี่เอาหัวนะครับ
ใหญ่มากเห็นปลาปะ
เห็นเห็น เฮ้ยเบาเว้ยเบาเว้ย เหยื่อเหยื่อสูตรนะโสลงเมื่อไหร่ก็คือ ได้งานทุกทอดทุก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 งาน โอ้ย สายนี้งานงอกครับ กับนายชอ
ดูท้อง
เอาละครับ
ไข่เต็มท้อง
ตัวนี้ไม่ต่ำจากสิบ ไข่ก็รอไปสี่โลแล้วครับตัวนี้